เชิญท่านรังสรรค์ตามด้วยท่านอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์นะครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายรังสรรค์มณีรัตน์ สมาชิกสภาผู้แทนจังหวัดลำพูนพรรคเพื่อไทย ผมได้รับเรื่องหารือร้องเรียนนะครับจากเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงปลูกลำไยนะครับ ว่าขณะนี้นะครับเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับ ขับรถผ่านจังหวัดลำพูนแถวอำเภอบ้านโฮ่งลี้ ทุ่งหัวช้าง นะครับเวียงหนองล่องป่าซาง ขณะนี้นะครับมะม่วงนะครับออกดอกเต็มไปหมดนะครับซึ่งคาดว่า ในเดือนเมษาพฤษภาคมเนี่ย ก็จะสามารถเก็บเกี่ยวแล้วจำหน่ายได้ ถัดจากนั้นนะครับเดือนมิถุนายนกรกฎาคมสิงหาคม ก็ถึงรอบของลำไยในฤดูก็จะ ออกนะครับดอกออกผลอีกแล้วนะครับ พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงลำไยกังวลนะครับ ตั้งแต่ท่านนายกนะครับมาบริหารเนี่ยนะครับ ไม่มีปีไหนเลยนะครับที่ราคามะม่วงราคาลำไยเนี่ย นะครับ จะแพงขึ้นและพี่น้องนะครับลำพูนได้ผลประโยชน์เลยนะครับวันนี้นะครับ มะม่วงลำไย ยังไม่ถึงนะครับเวลาเก็บแต่เขาฝากผมมาบอกท่านประธานนะครับ ผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรีว่า ท่านวางแผนนะครับ จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเหล่านี้อย่างไรบ้าง ถ้าหากนะครับราคามะม่วงลำไยตกต่ำ ท่านบอกว่าเกษตรผลิตพาณิชย์จำหน่าย หลายปีที่ผ่านมาตั้งแต่ท่านบริหารนะครับเกษตรกรผลิตอย่างเดียวครับและก็จะตายลงตายลงทุกวัน นะครับ โครงการ ลำไยเมื่อปีที่แล้ว สองพัน บาทไม่เกินยี่สิบห้าไร่ พี่น้องฝากถามว่าปีนี้นะครับจะให้เขาอีกหรือเปล่า ประกันรายได้ผู้ปลูกลำไย เอ เอ สี่สิบบาทต่อกิโล ที่เสนอไปได้สองปีแล้วนะครับขณะนี้คืบหน้าถึงไหนเกษตรกรลำพูนฝากถามท่านนายกรัฐมนตรีครับขอบคุณครับ